6. สาวสูตรว่าด้วยธรรมมีอาสวะและไม่มีอาสวะ183 ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่มีอาสวะ และธรรมที่ไม่มีอาสวะแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่มีอาสวะอะไรบ้าง คือ 1. ปาณาติบาต ถึง 10 มิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่มีอาสวะ ธรรมที่ไม่มีอาสวะอะไรบ้าง คือ 1. เจตนางดเว้นจากปาณาติบาต ถึง 10. สัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่ไม่มีอาสวะ อาสวะสูตรที่6 จบ